สู่นักษัตรดวงเฮงเฮงจริงๆนะคะส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวและสัตว์ชวดหรือน้องหนูของเรานั่นเองนะคะใครเกิดปีนักษัตรนี้บ้างนะคะในภาพรวมนะคะพลังงานของคุณไปอยู่ที่เรื่องราวของความรู้สึกความรักความผูกพันนะคะพลังงานของคู่รักครอบครัวหรือแม้กระทั่งบุตรบริวารนะคะคุณมีโอกาสนะคะในช่วงเวลานี้คือเดือน11นี้เป็นต้นไปนะคะเราจะพยากรณ์ยาวไปจนถึงจริงๆแล้วดวงของคุณจะโชคดีเกินกว่าสิ้นเดือนนี้นะคะมันจะยาวไปจนถึงปีหน้าเลยแต่เราจะมองว่าเดือน11ก่อนก็แล้วกันนะคะการงานชาวนักษัตรปีชวดนะคะจะมีโอกาสได้ต่อยอดในเรื่องราวของการศึกษาหาความรู้นะคะหรือมีโอกาสได้ช่องทางนะคะในด้านของการพัฒนาศักยภาพรวมถึงการทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวในภาคของธุรกิจส่วนตัวคุณจะมีการแข่งขันเรื่องของธุรกิจแต่คุณจะเป็นผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จในจุดนั้นนะคะที่คุณลงทุนอยู่เพราะคุณจะมีเรื่องของการใช้ ความทันสมัยเข้ามาช่วยในการค้าขายหรือแม้กระทั่งคุณก็ค้าขายเพื่ออิงกระแสนะคะความนิยมแบบอิงตามเทรนด์นะคะเพื่อให้เกาะกระแสเป็นจังหวะจังหวะก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณเขาเรียกว่ารวยแบบพลิกเหมือนกันนะคะพลิกชีวิตเลยนะใครที่ทำธุรกิจนะคะหรือว่าใครที่ทำ ในรูปแบบขององค์กรต่างๆคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ได้รับข่าวในเรื่องของการพัฒนาฝีมือนะหรือส่งคุณไปเป็นตัวแทนในจุดหรือองค์กรใดๆนะคะก็จะส่งผลให้คุณมีโอกาสพัฒนาแล้วก็สร้างผลงานได้โดดเด่นในช่วงนี้นะคะยิ่งใครทำงานด้านราชการนะคะจะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะมีโอกาสสำหรับคนที่ปรารถนาก็คือสอบติดง่ายนะคะมีโอกาสดีในด้านการงานอะไรใหม่ๆเข้ามาในสายการทำงานนะคะเพื่อความสำเร็จนะคะแนะนำว่าช่วงเวลานี้การเดินทางการโยกย้ายอาจจะเกิดขึ้นกับนักษัตรชวดแต่เป็นการเดินทางโยกย้ายที่ก่อให้เกิดผลสำเร็จในด้านดีมีโอกาสประสบความสำเร็จเข้ามารวมถึงได้สังคมหน้าใหม่ๆ connection ใหม่ๆและที่สำคัญค่ะมิตรภาพที่เขาเห็นเราเป็นเหมือนพลังงานดีๆอยากเข้าหาอยากทำความรู้จักในเรื่องของธุรกิจนะคะ